สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,237.72 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,235.13 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,251.14 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,249.34 บวกขึ้นมาประมาณ 12.03 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.97% โดยราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือน ทางนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ หลังจากรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ยังคงทำให้นักลงทุนเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังคงไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในการประชุมประจำเดือนมีนาคม ขณะที่ดอลลาร์ยังคงได้รับแรงกดดันจากถ้อยแถลงของนายสตีเวน มิวชิน รัฐมนตรีคลัง โดยมีการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Fox Business News Network โดยระบุว่านโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีการประกาศใช้ แต่มีแนวโน้มส่งผลกระทบ เพียงวงจำกัดในปีนี้ ขณะที่เขากล่าวต่อสถานีโทรทัศน์ CNBC ว่าเขา ต้องการเห็นมาตรการปฏิรูปทางด้านภาษีผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรส ก่อนที่ทางสภาคองเกรสจะพ้นสมัยประชุมในการประชุมประจำเดือนสิงหาคม ซึ่งก่อนหน้านี้นักลงทุนบางรายคาดการณ์ว่าการดำเนินการและการปฏิรูปดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีผลมากกว่านี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 841.169 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1428.42 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 18.16 บวกขึ้นมา 0.14 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 28,110.32 จุด บวกขึ้นมา 34.72 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.0579 บวกขึ้นมา 0.0024 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 101.05 อ่อนตัวลง 0.17 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าและยังคงมีโอกาสปิดตลาดในแดนลบในสัปดาห์นี้ ดอลลาร์สหรัฐอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอันเป็นผลมาจากขาดความคืบหน้าเกี่ยวกับการปฏิรูปภาษีในสหรัฐ รวมทั้งรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐบ่งชี้ถึงแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายน้อยลง และเฟดอาจจะยังคงไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในระยะเวลาอันใกล้ ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ 101.06 ในช่วงเช้าวันนี้ ใกล้เคียงกับระดับ 101.05 ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ โดยดัชนีดอลลาร์อาจจะมีการปิดตลาดในแดนลบและทรงตัวเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อกลับเข้ามาชี้นำ ทั้งนี้การขยับขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ตอบรับการที่นายโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันการจ้างงานเพิ่มในสหรัฐยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพฤหัสโดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงาน และการยืนยันครั้งใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อบรรดา CEO ของบริษัทขนาดใหญ่ของสหรัฐที่จะนำการจ้างงานหลายล้านตำแหน่งกลับเข้ามายังสหรัฐ ทั้งนี้การประชุมกับ CEO กว่า 20 บริษัทนายโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะทำให้ตำแหน่งงานหลายล้านตำแหน่งกลับมาเพิ่ม โดยไม่ได้มีการเปิดเผยแผนการดังกล่าวเฉพาะเจาะจง ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นมา 34.72 จุด หรือว่า 0.17% S&P 500 ปรับตัวบวกขึ้น 0.99 จุด หรือว่า 0.04% และ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 25.12 จุด หรือว่า 0.43% ขณะที่การส่งสัญญาณของทรัมป์ในการประชุมระหว่างผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่กว่า 20 กว่าแห่ง เพื่อหารือกันเพิ่มการจ้างงานในฝั่งสหรัฐยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมากดดันราคาทองคำ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการประชุมร่วมกับบริษัทขนาดใหญ่กว่า 20 บริษัท เพื่อหารือเกี่ยวกับอุปสรรคในการสร้างงานในสหรัฐ โดยทรัมป์ระบุว่าเขามีแผนการที่จะจ้างงานหลายล้านตำแหน่งกลับเข้าสู่สหรัฐ ขณะที่บรรดาผู้บริหารเข้าร่วมประชุมกับนายโดนัลด์ทรัมป์ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ทั้งสิ้น นอกจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังระบุถึงแผนของเขาในการเนรเทศผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายกลับไปยังเม็กซิโก สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,237 1,228 และ 1,216 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,255 1,263 และ 1,274 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเริ่มมีแรงขายกลับทุกครั้งเมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้ระดับสูงสุดของวันก่อนหน้า ทั้งนี้หากแรงซื้อยังคงชะลอตัว และการดีดตัวกลับยังไม่สามารถสร้างระดับสูงสุดเหนือระดับ 1,251 ถึง 1,255 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจเกิดแรงขายกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลง ทั้งนี้แนะนำจับตาโซนแนวรับระดับ 1,237 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากไม่หลุดอาจจะเข้าซื้อ แต่หากหลุดอาจจะชะลอการเข้าซื้อไปยังโซนแนวรับถัดไป ขณะที่หากราคามีการดีดตัวขึ้น อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายบริเวณโซนแนวต้านดังกล่าวสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ